เก็บใบบักขามอ่อนพี่น้องเอ้ย ใบบักขามอ่อนไปใส่ต้มเป็ดกันฮะ กระทางสิลง น้อยเก็บก่อนจ้า ไปใส่ต้มเป็ด มาเก็บใบม่อนพี่น้อง มาเก็บใบม่อน อันนี้คือดอกลีลาวดีค่ะทุกคน เก็บใบม่อนไปใส่ต้มเป็ด ลีลาวดีสวยๆ ดอกใหญ่ๆ เนาะจ้ะ ตัดออกค่ะพี่น้อง มันสูงนะ ถืกเสาไฟนะนะ เก็บใบม่อนกันเลย ใบม่อนอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง มีเพลี้ยแน่ มดกันหลาย เก็บก่อนจ้า ได้เวลาต้มเป็ดแล้ว ล้างทำความสะอาดให้สะเด็ดน้ำจั่งบ่คาวเนาะพี่น้อง ค้างหม้อแล้ว ก็มีใบม่อน บักขาม หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเนาะจ้ะ ข่าหั่นค่ะพี่น้อง เอาใส่หม้อเลยจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน พ้อกับน้ำอ้อยอีกแล้วนะจ๊ะ ต้มเป็ด มาต้มเป็ดกันเลยจ้ะ ต้มเป็ดหอมๆ ซดน้ำเนาะจ้ะ ไปใส่เครื่องก่อนเนาะพี่น้อง น้ำอ้อยใส่บักขามไปเลยเด้ ใบมะกรูด มีใบบักขามอ่อนอยู่ หยุมหนึ่งจั่งใส่ ใบม่อนในสวนหั่นล่ะ ก็สิใส่เป็ด ให้มันเดือด ใส่เป็ดแล้วก็สิปรุงไปเลยเนาะจ้ะ ต้มไปเปื่อยจักชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าบ่ฟ้าว เมนูวันศุกร์ เมนูวันหยุดสุดหรรษาของเฮาอีกแล้วค่ะ ฉลองหม้อใหม่เด้พี่น้อง ปรุงเลยจ้ะ ปรุงรสเลยจ้ะ ผงชูรส รสดี แล้วก็เกลือ แล้วจ้ะ น้ำตาลกรวด แล้วก็น้ำกระเทียมดองจักหน่อย เทลงไปค่ะทุกคน เทลงไปเลย ใส่เป็ดลงไป ใส่ลงไป ปิดฝาเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาจั่งซิมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บ่เป็นหยัง หอมแฮงเด้อพี่น้อง เอาไว้ใส่ใบม่อนลงไปเลยเด้อจ้ะ ใส่ลงไปเลย ปิดฝาไว้บาดนี้ ต้มไปเปื่อย ถ้าซิมนำกันเด้อ เมนูวันหยุดอีกแล้วค่ะ ผักกะละมังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่ต้มแล้วกะใส่ลาบนำเนาะจ้ะ น้ำอ้อยล้างผักขึ้นก่อน ในส่วนของผักกินกับลาบเป็ดเนาะจ้า มีบักเขือ มีดอกแค เก็บจากต้นค่ะพี่น้อง ผักนอกขาดบ่ได้เด้ ลาบเป็ดแซ่บ ผักเม็กเนาะจ้า แล้วก็ผักแพว พี่น้อง ผักหลายบ่ เห็นแต่ผักนี่ก็น้ำลายไหลแล้วเด้พี่น้อง เป็นคนมักกินผักเนาะจ้าทุกคน ต้มเป็ดปรุงรสชาติเรียบร้อยเด้อจ้า บ่ต้องหยังมากมาย ปิดฝาต้มไปเปื่อยๆ กะว่าแล้วเฮาจั่งใส่หอมเปรย์ ต้นหอม ใบมะกรูดเนาะจ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แซ่บแฮงเด้ มาเด้อจ้า มากินต้มเป็ดกับน้ำอ้อยเด้อจ้า เมนูวันหยุดต้มเป็ดลาบเป็ดค่ะ ฝีมือเชฟน้ำอ้อยค่ะ โอ้ย หอมห่วยๆ เด้พี่น้อง ต้มเป็ด หอมมาก แฮงพี่น้อง ต้มเป็ดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ก็คือปิดแก๊สแล้วเด้อ ฮ้อนๆ มีตับมีไตเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เตรียมเครื่องลาบเรียบร้อยนะจ้า ต้มเป็ดก็หอมห่วยๆ ถ้าใส่ผักเลยพี่น้อง ใส่ผักหอมเปรย์ ผักลาน้ำอ้อยซอยเรียบร้อยแล้วเด้ ต่อไปน้ำอ้อยก็จะมาหั่นเป็ดกันค่ะพี่น้อง หั่นเป็ดชิ้นๆ แล้วก็ทอดหนังเป็ดนะจ้า ลงมือทำกันเลยค่ะ กำลังสิหั่นเป็ดเด้พี่น้อง น้ำอ้อยหั่นเรียบร้อยแล้วเด้ เห็นบ่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว แยกหนังแล้วก็แยกเนื้อนะจ๊ะ แล้วก็สิซอยเป็นตอน หนังก็จะเอาไปทอดค่ะ น้ำอ้อยเฮ็ดก่อนเนาะ จั่งสิบ่เสียเวลาค่ะ ถ้าเบิ่งยามแล้วเด้อค่ะ เนื้อเป็ดงามๆ พี่น้อง เรียบร้อย เฮาไปรวนเนาะจ้ะ ไว้ลาบ แล้วก็หั่นหนังเป็ดต่อเลยจ้า หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ เนาะจ้ะ แล้วเราก็ไปทอด มันจะได้ไม่มันค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมนำเนาะจ้ะ เหมือนหนังไก่พี่น้อง หั่นบ่ต้องตอนน้อยก็ได้เด้อจ้ะ ไปทอดแล้วมันก็จะเล็ก โรยเวลายามลาบแล้วเนาะจ้ะ แล้วมันก็จะหอมกรอบอร่อยมากขึ้นค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง มันจั่งสิบ่มันแฮงเนาะ น้ำอ้อยบ่เอาหนังมันใส่เด้ เวลาต้ม ลืบออก เพราะว่าซื้อเป็ดแบบว่าเพิ่นแยกชิ้นมาให้เนาะจ้ะ ชิ้นเนื้อลาบแล้วก็กระดูกสับเรียบร้อยเด้ ถืกพร้อมจ้ะ เฮ็ดง่ายพร้อมเนาะจ้ะ คั่วง่าย หั่นอย่างเดียว แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นนะพี่น้อง หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาทอดหนังเป็ดแล้วเด้อเพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ ทอดหนังเป็ด เอาอันนั้นมันออกเด้ เอามันมันออกไปเด้ เอากรอบๆ คือเก่าเด้อ สิทอดบักพริกค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง น้ำมันเป็ดแหม ขนาดว่าบ่ได้ใส่น้ำมันพืชเด้ เบิ่ง ป๊าด เจียวออกหลายๆ โลดเด้อ มันมันแฮง ก็สิบ่แซ่บดอกพี่น้องเนาะ มันมันแฮงโพด ทอดหนังเป็ดเรียบร้อยก็ทอดบักพริกต่อเลย หอมห่วยๆ ใส่น้ำมันเก่านี่แหละพี่น้อง หอมห่วยๆ กินกับลาบเป็ดเนาะ บักพริกทอดนี่ก็คือ the best แฮงเด้ หอมแฮงเด้ เรียบร้อย หอมห่วยๆ พริกทอด หนังเป็ดทอดเนาะจ้า รอลาบค่ะ ค่ะ ทุกคน นวลหอมๆ เด้อพี่น้อง นุ่มๆ ค่ะ ต่อไปเฮาก็สิทำการทอดใบบักหมี่ ล้างทำความสะอาดเสร็จให้เรียบร้อย ให้สะเด็ดน้ำทอดเลยจ้า เวลาลาบเป็ดค่ะทุกคน ใส่บักพริกก่อนเนาะจ้ะ พริกป่นลงไป ข้าวคั่วค่ะ เครื่องลงไปเลยพี่น้อง ลงไปเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะ ใส่ผงชูรส แล้วก็จั่งบีบบักนาวใส่เนาะจ้ะ ก็เสร็จค่ะทุกคน ลาบเป็ดค่ะ ว้าว บีบบักนาวใส่เนาะ ไปเลย แล้วก็คนแล้วก็ซิมเบิ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โรยบักพริกแล้วก็หนังเป็ด เสิร์ฟได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เสิร์ฟเลย เห็นไหม เทเลยก็ได้เนาะ ใส่หนังเป็ดแล้วเราค่อยโรยข้างหน้าค่ะทุกคน เพื่อความสวยงามเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยละจ้าทุกคน เมนูลาบเป็ดผักเต็มพระถาดเนาะจ้า ทอดใบบักมี่ทุกคน แล้วก็ผักนอกเนาะจ้า แล้วก็ต้มเป็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย